โอ้ยไปหาหมอที่บอกว่าโอ้ยรถแรงรถแรงว้าย โอ้โห แม่ง ทางเข้า เหี้ย ทางเอาทางจอดอยู่ตรงนู้นเหรอ แม่ทางจอดตรงนู้นด้วยบอก รถแรงที่ผาย จอดทางไหนวะ ฝั่งนี้ฮะ โอ้ยโอ้ย จอดแม่งตรงนี้อะโอเค เอ้า คนไข้พวกนี้เป็นอะไรเนี่ยคุณหมอ
เป็นง่อยครับ
เป็นง่อยไอ้สัส เอาแล้วแล้วคุณหมอแล้วไอ้คนไข้พวกนี้มัน ทำไม แต่ละคนไอ้ที่นี่ก็นอนหลับใช่ไหมนะคุณหมอไอ้นี่เป็นอะไรอีกเนี่ย โอ้โหนอนหลับโอ้โหไอ้นี่โอ้โหไอ้นี่ทำอะไรเนี่ยคุณหมอ โอเคคุณหมออ่านั่ง คุณหมอไอ้กล่องอันนี้คืออะไรอ่ะ
เน็ตทู
เน็ตทูเหรอ คอมคอมหมอนี่ไม่มีสายมันยังไงวะเนี่ย โรงพยาบาลเลยเนี่ยคุณหมอ
โรงพยาบาลศรีธัญญา
คุณหมอแล้วคุณหมอในถ้วยนั้นคุณหมอใส่อะไรเข้าไว้อะเอ้ยใส่อะไรไว้
กินขนมหมดแล้ว
อ๋องั้นเหรอคุณหมอคุณหมอโอ้ยช่วงนี้ปวดหัวมากเลยอะพาไปตรวจสุขภาพหน่อยได้ไหม
มา เดินเอินมาเลย
โอเคคุณหมอ คุณหมอกดที่นี่อ่ะจะไอ้นี่มันหมอเถื่อนนี่หว่าคุณหมอถือจีบูม โอ้โหแล้วดูท่านั่งหมอก็ลงมานี่โคตรสุภาพเลยหมอ อ่ะหมอจะพาไปที่ไหน
ตามมา
ไหนอ่ะ เดินทางไหนหมอเดินเดิน อ้าวแล้วแล้วหมอไม่รักษาแค่นี้
มันตายแล้ว
โอเคหมอไปเลย อ้าวหมอมาเดินชนไหมเนี่ย
นี่แหละห้องผ่าตัด
อ๋อไอสัตว์หมอก็ดีดี เอาดีๆหมอจะผ่าตัดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
กูบอกว่าห้องผ่าตัดอยู่ไหนหมอมึงเป็นโรคประสาทแล้วเนี่ย ตบเกียนแม่งทีอันตบเกียนตบตบตบเกียน มึงนั่งลงทำไมเนี่ยมึงนั่งทำไมเนี่ยหมอ โอเคท่านผู้ชม กูหนีหมอแล้วหมอแม่งเถื่อนที่ผายเลย โอเค อืมคุณโต้คุณโต้พาท่านผู้ชมไปสำรวจหน่อยได้ไหมว่าที่โรงพยาบาลเราเนี่ยมีอะไรบ้างอุ้ยคุณโต้ก็ใช่บริษัท เอาคุณโต้คุณโต้อันนี้อันนี้มันคือเอาไว้ให้อ่ะ ไม่เป็นไรคุณหมอโอ้แล้วทำตกเราต้องเก็บ เอาคุณหมอ
เก็บกินสิ
คุณหมอยืนรอหาพ่อเก็บดิ เอาไอ้เหี้ยแฮม แม่ง เบอร์เกอร์โอเคเก็บเอาฮอทดอก โอเค เอ้ย โอ้โหมันหนักจังเลย อ้าววางไว้ไม่ตรงนี้เดี๋ยวนอกหมอเนาะ เอาละหมอ ทีนี้ กูว่าพากูจะอ้าวคุณหมอแล้วคุณโรบินเป็นอะไรนะเป็นง่อยตายอะพออะ <laughs> ถ้าตายไม่คนตีนเฮ้ย เรามาดูศพไอ้พวกนี้เป็นอะไรนะคุณ ดูที่พวกนี้เอาไอ้นี่ก็เป็นง่อยตาย
คนที่มันเป็นง่อยตาย
<laughs> คุณหมอมีศพให้ดูไหมว่าโรงพยาบาลหมอมันมีอะไรบ้าง ฮะเอ้ยห้ามถือปืนเข้าโรงพยาบาล แล้วไม่ทราบว่าหมอคนนี้เขาถือลูกระเบิดทำไมอ่ะ
เขาแฟนตาซี
อ๋อเขาแฟนตาซีถุย แล้วทำไมสำหรับแกรี่เกมในวันนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้นะท่านผู้ชม
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามใหม่ๆด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องคุณโต้เกมเมอร์ด้วยจะทิ้ง ช่องของคุณโต้เกมเมอร์ไว้ใต้ description นี้และคลิปนี้แล้วก็ขอจบลงเพียงแค่นี้แล้วกันนะ อ่าตอนนี้มีชื่อตอนว่าโรงพยาบาลสุดเกรียนหรรษานั่นเองคุณโต้ รายการจบยัง
จบแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายคุณโต้จะปล่อยจรวดกันแล้วพร้อมยังไปเลยอ้าวไป ทำไมจรวดกูไม่ไป ระเบิดไหม เลย เย้